กราบสบายดีโมสุขุสุคนมื้อนี้มาเจอกับเบาเอ็มเช่นเคยนะมื้อนี้เบาเอ็มไปบ้านเวียงพัฒนาเด้อ <coughs> เนี่ยก็จะเป็นเส้นทางที่บ้านเวียงพัฒนาเนาะ ท่านผู้ชมเบิ่งเส้นทางที่หลังคอยเนี่ย เดี๋ยวไปเบิ่งเส้นทางกันเลยไป เนี่ยก็จะเป็นเส้นทางนะท่าน เราถือกล้องเองนะโอ้ยเส้นทางเป็นตาลำบากสิเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีตอนนี้เบาเอ็มมาถึงที่บ้านเวียงพัฒนาแล้วเนาะ เนี่ยก็จะเป็นโรงเรียนประถมเนาะ เดี๋ยวจะไปเข้าในข้างในกันเลยไปเบิ่งอะไรเนี่ยจะเป็นปั๊มน้ำมันเออ เนี่ยจะเป็นบรรยากาศบ้านเวียงพัฒนาเนาะเส้นทางก็เป็นตาลำบากเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยไป สบายดีเนี่ยจะเป็นโรงเรียนประถมของบ้านเวียงพัฒนาเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งหมู่บ้านกันเลย เดี๋ยวเข้าไปรีวิวในบ้านตะเท่าเราลงเนาะเนี่ยก็จะเป็นบ้านเวียงพัฒนาเนาะสามส่งคมแบงงึกลางเรือเปิดห้านสวัสดีครับเนี่ยก็จะเป็นเส้นทางเนาะเข้าบ้าน <coughs> สบายดีทุกคนตอนนี้เรามาถึงบ้านที่ เป็นพี่น้องเนาะเป็นญาติเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลย ตอนนี้มากำลังเห่าอยู่เนาะ ตอนนี้เราก็อยู่กับกับลูกตอนนี้มันย่างได้แล้วเนาะเขามาเยี่ยมว่าได้ยินข่าวว่าแม่แม่เฒ่าเจ็บนะ ห้ามมาเท่าเบื่อ
โอ้ยโอ้ยchú
ทำส้มตอนนี้แม่แม่เฒ่าเอาป่วยเนาะมัน เจ็บมากเลย
Ừ, đâu có bé.
อย่าหลงล็อกเขาตามแบบนี้.